สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนาย GoatFootball ครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันพุธที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2566 ครับวันนี้จะมีอยู่ 3 คู่ 3 มุมนะครับที่จะมาวิเคราะห์กันวันนี้ครับคู่แรกครับเควาเร่ปะทะชาลตันแอตแลนติกครับผมในเวลาตี 2:45 ครับคู่ถัดมาครับเป็นยูโร 2024 ครับผมอิสราเอลปะทะสวิตเซอร์แลนด์ครับณเวลาตี 2:45 ครับคู่สุดท้ายนะครับเป็นศึกกระชับมิตรทีมชาติครับผมเบลเยียมครับปะทะเซอร์เบียครับในเวลาตี 2:45 ครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ FA ครับผมเควอลเล่ครับปะทะชาลตันแอตแลนติกครับผมณเวลาตี 2:45 ครับสนามดีแอตติกสเตเดียมครับราคาบอลชาลตันต่อ 1.5 ครับผลงานการพบกันทั้งสองทีมนะครับวันที่6เดือน11ปี 23 ครับชาลตันแอตแลนติกเสมอกับเควอลเล่ไป1-1ครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับทั้งฝั่งเควอลเล่ครับผมชนะ3เสมอ2ครับทั้งฝั่งชาลตันครับผมชนะ1เสมอ2แพ้2ครับสภาพทีมล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างเควอลเล่ครับพวกเขามีผลงานที่เข้ารอบมาด้วยดีครับผมการบุกยันไปเสมอกับชาลตันไป1-1ในเกมในวันนี้ไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับคาดว่ากุนซือใหญ่อย่างสตีฟแม็กคิมครับจะวางหมากในระบบ 4-3-3 และน่าจะยึดขุมกำลังชุดเดียวกันกับเกมนั้นล่าสุดที่จบเจ้าแบบ1-1แดนกลางจะวางชอนนี่แบล็กครับผมคอยปั่นเกมสนับสนุน3ประสานในแดนหน้าอย่างมิชาเอลอเดมิรูยี่ครับเฟรดดี้ปาร์เกอร์ครับโลโกไคเรลเยเรมี่ครับผมลงบูในเกมนี้ครับทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างชาลตันครับภายใต้การนำทีมของไมเคิลแอปเปิลตันครับผมแม้ว่าเกมนี้จะอยู่ในลีกวันที่สูงกว่าฝั่งของเควาเร่ครับแต่สถานการณ์ด้านการขุมกำลังเนี่ยมีปัญหาเพราะว่าเขาจะไม่มีเทอร์รี่เทเลอร์ครับผมแล้วก็ปานุเช่กามาราเฮนรี่อิสเตดครับผมแล้วก็ชุกอเนกาครับผมที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามทั้งหมดเลยครับนอกจากนั้นยังขาดผู้เล่นอย่างแอชลีย์เมนาร์ดเบอร์เรียครับผมแล้วก็ไทเรลโทมัสแดเนียลนาคานูครับแล้วก็เจมส์อาบาวาครับติดภาระทำภารกิจรับใช้ชาติครับด้านการจัดทัพพวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับโดย2ประสานในแดนหน้าจะวางไทริชแคมเบลสโรแบนดานเตติชแล้วก็คอรีแบ็กตันเทเลอร์ครับผมลงล่าสกอร์ในลงล่าตะข่ายในเกมนี้ครับทางฝั่งทัศนะครับแม้ว่าเควอลเล่ครับจะเป็นทีมที่เล็กแทบจะไม่มีใครรู้จักครับแต่พวกเขาก็อันตรายไม่เบาเลยทีเดียวครับแถมดวลกันในเลกแรกครับยังยันเสมอชาตันมาได้1-1อีกด้วยครับเกมนี้กลับมาเล่นในถิ่นของตัวเองพวกเขาต้องบอกเลยว่าสู้ตายแน่นอนครับในราคาที่เปิดออกมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งควบ2ครับแนะนำว่าอยู่รองเจ้าบ้านดีกว่าครับเพราะเชื่อว่าเควอลเล่ครับสู้สุดใจแน่นอนครับพวกเขาไม่มีอะไรต้องเสียแล้วบวกกับชาลตันครับเสียผู้เล่นบาดเจ็บและมีอาการบาดเจ็บมีเยอะมากเลยครับและติดภาระรับใช้ชาติหลายรายด้วยครับเกมนี้น่าจะแย่เข้าไปใหญ่ครับดังนั้นเนี่ยวัดบอลรองไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่รับทรัพย์มากกว่าครับผมฟันธงสกอร์ครับ2-2ครับอัตราความมั่นใจอยู่ที่8เต็ม10ครับผมผู้ถัดมานะครับเป็นศึกกระชับมิตรเบลเยียมปะทะเซอร์เบียครับผมณเวลาตี 2:45 ครับสนามสตารัวบาดูอินครับผมราคาบอลเบลเยียมต่อ 3.75 ครับผลงานการพบกันทั้ง2ทีมนะครับวันที่ 8 เดือน 6 ปี 13 ครับเบลเยียมชนะเซอร์เบียไป2-1วันที่ 13 เดือน 10 ปี 12 ครับเซอร์เบียแพ้กับเบลเยียมไป0-3วันที่ 23 เดือน 8 ปี 07 ครับเบลเยียมชนะเซอร์เบียไป3-2วันที่ 8 เดือน 10 ปี 06 เซอร์เบียชนะเบลเยียมไป1-0ครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับทางฝั่งเบลเยียมครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับทางฝั่งเซอร์เบียครับชนะ 4 แพ้ 1 ครับความพร้อมก่อนเกมของ2ทีมนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเบลเยียมครับกุนซืออย่างโดมินิโก เทเดสโกครับผมได้เรียกทีมเบลเยียมที่แข็งแกร่งสำหรับเกมกระชับมิตรที่กำลังจะมาถึงครับการพบกันกับอาเซอร์ไบจานในศึกคัดยูโรสุดสัปดาห์นี้แม้พวกเขาจะขาดผู้เล่นอย่างเควินเดอบรอยกับติโบกุตัวครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามครับนอกจากนี้ยังมีข่าวดีเพราะจะได้อามาดูโอนาน่าครับกองกลางจากเอเวอร์ตันพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกด้วยครับด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 ลงบู๊ในเกมนี้ด้วยมี 3 ประสานในแดนหน้าอย่างเชเรมี่โดกูจากแมนซิตี้ครับแล้วก็มีโรเมรูลูกากูครับกองหน้าจากโรม่าครับแล้วก็เรนโดทอซาครับแนวรุกจากอาร์เซนอลลงด้านตาข่ายในเกมนี้ครับผมทางฝั่งทีมเยือนอย่างเซอร์เบียครับเทรนเนอร์อย่างดาโกสตอโควิชครับผมเกมนี้น่าจะมีการจัดทัพชุดที่แข็งแกร่งที่สุดลงบู๊เพื่อสร้างความมั่นใจก่อนเกมยูโรรอบคัดเลือกนัดสำคัญในวันที่จะถึงครับที่จะดวลกับบัลแกเรียครับผมแต่จะขาดผู้เล่นอย่างเซอร์เก้มิรินโควิชชาวิชครับผมกองกลางจากอัลฮิราครับผมที่มีอาการบาดเจ็บทำให้คาดว่าแดนกลางจะวางชาชารูควิชครับผมกับเนเมยากูเดลสครับผมคอยปั่นเกมสนับสนุนร่วมกันโดยมีการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ3-4-3 ครับโดย 3 ประสานแดนหน้าจะวางดูซานทาติสครับผมกับกัปตันทีมเฟเนบาเช่ครับผมอเล็กซานโดมิโตวิชครับผมและก็สโมสรจากสโมสรอัลอิลาครับผมและดูซานวราโฮวิชครับกองหน้าจากยูเวนตุสลงบูในเกมนี้ครับทางฝั่งทัศนะนะครับทีมเยือนอย่างเบลเยียมภายใต้การนำทีมของโดมินิโกเทเดสโกครับที่จะมารับงานตั้งแต่ปี 2023 เป็นต้นไปครับพวกเขาทำได้ดีครับยังไม่แพ้ใครเลยแม้แต่เกมเดียวครับทุกรายการบอกเลยว่าเบลเยียมสายเลือดในชุดใหม่เนี่ยแข็งแกร่งไม่เบาครับขณะที่ผู้มาเยือนอย่างเซอร์เบียครับกำลังขับเคี่ยวกับฮังการีครับในศึกคัดยูโรเพื่อชิงตำแหน่งจ่าฝูงของกลุ่มอย่างสนุกสนานเลยครับโดยมีคิวดวลกันในวันอาทิตย์ที่จะมาถึงนี้อีกด้วยครับจึงเชื่อว่าเขาน่าจะใช้ทีมชุดที่ดีที่สุดต่อสู้กับเบลเยียมครับอย่างแน่นอนครับเพื่อต่อยอดไปในเกมกับฮังการีครับส่วน rate ราคาที่เปิดออกมาเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะมองว่าเบลเยียมเนี่ยมีชุดพลังหนุ่มที่ค่อนข้างจะใหม่กว่าและสดใหม่และแข็งแกร่งกว่าน่าจะไล่บี้บทตั้งฝั่งทีมเยือนได้อย่างสนุกครับถ้าวัดกันด้วยความเฉียบคมแล้วทางฝั่งของเบลเยียมยังดีกว่าเยอะครับดังนั้นอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับฟันธงสกอร์ครับเบลเยียมชนะ3-2อัตราความมั่นใจอยู่ที่8เต็ม10ครับสำหรับคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลคัดยูโร 2024 ครับกลุ่ม I ครับผมอิสราเอลปะทะสวิตเซอร์แลนด์ครับณเวลาตี 2:45 ครับสนามพันโชวารีนาครับผมสนามฮังการีนะครับราคาบอลสวิตเซอร์แลนด์ต่อ1ครับผลงานการพบกันทั้ง2ทีมนะครับวันที่ 29 เดือน 3 ปี 2-3 ครับสวิตเซอร์แลนด์ชนะอิสราเอลไป3-0วันที่ 15 เดือน 10 ปี 09 ครับสวิตเซอร์แลนด์เสมออิสราเอลไป0-0วันที่ 7 เดือน 9 ปี 08 ครับอิสราเอลเสมอสวิตเซอร์แลนด์ไป2-2ครับวันที่ 3 เดือน 9 ปี 05 ครับสวิตเซอร์แลนด์เสมออิสราเอลไป1-1ครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของรายการนี้นะครับทางฝั่งอิสราเอลครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ครับชนะ 2 เสมอ 3 ครับผมความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนะครับทางฝั่งอิสราเอลครับเจ้าบ้านยังมีลุ้นเข้ารอบอยู่บ้างครับแต่วันนี้ต้องชนะให้ได้เพื่อตัดแต้มสวิตครับด้านขุมกำลังก่อนเกมจะไม่สามารถใช้รอยเรวิโรได้ครับผมแนวรับที่ติดโทษแบนจากเกมที่นัดล่าสุดเนี่ยนัดแพ้โคโชโวไป0-1ครับรวมไปถึง 2 กองกลางอย่างชากิฟผมเยเคิลครับและก็มานอฟโซโลมอนครับที่มีอาการบาดเจ็บต้องถอนตัวออกไปก่อนครับนอกจากนั้นนี่คือพร้อมลงสนามทั้งหมดเลยครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับพร้อมวางกาบี้คานิชอฟสกี้ครับผมกับชอนไวมันครับแล้วก็ออสการ์กุนครับผมเป็นความหวังของทีมในแดนหน้าครับทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ครับกลับมาใช้บริการของเกเกอร์โคเบลครับผมผู้รักษาประตูจากดอร์ทมุนด์ครับที่หายเจ็บมาติดทีมอีกครั้งครับผมคาดว่าทางยานชอมเมอร์ครับจะออกสตาร์ทได้ก่อนอยู่ดีครับแต่ที่โดนหันชื่อออกไปก็จะมีชิลบินโชจอร์แดนรุมทอมบ้ากับบิลเอมโบโรครับผมควงแข้งเดี้ยงกันอยู่ครับยังไม่หายดีครับคาดว่าตัวหลักอย่างทีมชุดนี้ครับผมน่าจะเป็นหน้าเดิมนำโดยเชอร์ดานชากิรีครับผมกับเชกี้อัมดูนี่แล้วก็รูเบนบากัสครับผมคาดว่าทางสวิตเซอร์แลนด์จะมาในระบบ 4-3-3 ครับทางฝั่งทัศนะนะครับทางอิสราเอลครับต้องพยายามเอาชนะให้ได้ครับถ้าจะเสมอหรือแพ้เนี่ยมีโอกาสพลิกขึ้นไปอยู่อันดับ2เนี่ยก็เป็นได้ยากแล้วครับเพราะเหลือเกมให้เล่นอีกตั้ง2นัดครับแต่น่าเสียดายคือเพราะไม่สามารถอาศัยความได้เปรียบจากเรื่องบรรยากาศในบ้านซึ่งวันนี้ครับมาเตะที่สนามที่ฮังการีคงผ่านสวิตเซอร์แลนด์ยากหน่อยครับเนื่องจากนาฬิกาไม่เสียท่าใครมา 7 แมตช์รวดแล้วครับและเก็บชัยชนะได้ 4 ครับทว่า 4 นัดที่ผ่านมาเสมอถึง 3 ครับขณะที่ยูก็พ่ายแพ้หนเดียวในรอบ 5 เกมครับก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับสวิตที่จะเก็บ 3 แต้มได้เช่นกันครับดังนั้นเนี่ยผลเสมอมีโอกาสลุ้นมากกว่ามุมอื่นครับราคา 1 ลูกเนี่ยมองแล้วแพงไปครับอยู่บอลรองน่าจะได้เฮมากกว่าครับผมผลบอลที่คาดครับเสมอ2-2ครับอัตราความมั่นใจอยู่ที่ 7.5 เต็ม 10 ครับโอเคครับสำหรับการวิเคราะห์บอลในวันนี้ขอจากเพียงเท่านี้ครับหากใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ก็ขอจากเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม